ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแม่หมอพาเที่ยวนะคะทุกคน วันนี้เรามากันในจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทองค่ะทุกคน ที่วัดเขาทำเทียมค่ะ มีตอนนี้คือมีกระแสอันนึงนะทุกคน ก็คือเป็น Skywalk ค่ะทุกคน นี่เราหาที่จอดได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ มีตลาดขายของเพียบเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นพระใหญ่เนาะที่แกะสลักจากหินตรงหน้าผาตรงนี้ค่ะทุกคน พลังงานดีมากนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมารับพลังดีๆเนี่ย เชิญเลยนะคะทุกคน การที่จะเดิน Skywalk คือคุณจะต้องมาลงทะเบียนที่ศาลาตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บเนอะ เมื่อคุณรอคิวเสร็จแล้วนะคะ คุณจะได้รับการประทับตาที่ข้อมือเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆกันค่ะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะคะทุกคน ตึก โอ้โห ค่อนข้างสูงเลยค่ะที่นี่เนาะ ประมาณเกือบตึกสิบชั้นนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็คือลิฟต์เขายังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะคะ เพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จเนาะ เป็นเฟสหนึ่งก่อนค่ะทุกคนที่เปิดให้ชมกันตอนนี้นะคะ ขึ้นฟรีค่ะ ถึงวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่สองมกราคมค่ะ อันนี้ก็ขึ้นบันไดกันมันเลยค่ะทุกคน ค่อนข้างแคบค่ะ แต่ว่ามี มีความแข็งแรง มีความปลอดภัยสูงนะคะ เดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะมีให้เราเปลี่ยนใส่ไอ้ที่ครอบครอบรองเท้าเราอีกทีนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยเนาะ การเดินค่อนข้างง่ายค่ะทุกคน ที่กว้างอยู่ค่ะ แล้วก็เห็นวิวนะคะ สวยงาม แต่ค่อนข้างสูงนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่แบบกลัวความสูงเนี่ย แม่หมอแนะนำว่าอย่าขึ้นนะคะทุกคน เพราะเดี๋ยวมันจะเดินไม่ได้เอาเนาะ ตอนแม่หมอขึ้นไปประมาณเที่ยงพอดีเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นไปนะคะทุกคน เขาไม่ให้เอาร่มขึ้นไปเนาะ แล้วก็ไม่ให้เอากระเป๋าขึ้นไปด้วยค่ะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เห็นวิวข้างล่างค่ะ สวยงามนะคะทุกคน นี่ค่ะ มองเข้าไปทะลุกระจกข้างล่างนะคะทุกคน มันจะเสียวๆนิดนึงเนาะ บางจุดที่ร่มหน่อยคนก็จะมาถ่ายรูปกันค่ะ แต่ถ้าเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยหน่อยจะเป็นตรงคล้ายๆชะง่อนผาทุกคนที่มันเป็นกระจกแหลมๆทิ่มออกไปอะค่ะ ตรงนั้นคือจะถ่ายรูปสวยมาก แต่ว่ามันจะเสียวนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนว่าเราจะตกอะไรเงี้ยค่ะ นี่คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเปิดแล้วเนี่ยค่ะ จะมีลิฟต์ให้ขึ้นเนาะ คิดว่าสามารถพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่กลัวความสูงเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะพาไปจุดที่เป็นชะง่อนชะง่อนชะง่อนแบบที่มันแทงออกไปอะค่ะทุกคน ตรงนั้นจะเสียวหน่อยนะ ตรงนั้นจะเป็นพื้นกระจกด้วยนะคะทุกคน อืม ด้านบนฝั่งนู้นจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ของทางที่วัดเขาทำเทียมเนาะ นี่นะคะ จริงๆตรงนี้จะต่อไปถึงเฟสสองนะคะทุกคนที่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ ตรงนี้เป็นเฟสหนึ่งอยู่นะคะทุกคน ตรงที่อยู่ตรงไปแหละแม่หมอไม่ได้ถ่ายมาด้วยเนาะ นี่ค่ะเป็นข้างล่างนะคะทุกคนเขาทำสวยมากเลยค่ะ อลังการมากนะคะสำหรับชาวสุพรรณนะคะ มาเที่ยวกันได้เนาะ นี่นะคะ ด้านล่าง เป็นภูเขาหินปูนค่ะทุกคน นะคะ ใครที่ไม่ไหวก็ค่อยๆเกาะราวเดินนะคะทุกคน นี่พอเดินวนรอบเสร็จแล้วก็เดินกลับมาที่เดิมนะคะ แล้วก็เดินลงบันไดค่ะทุกคน ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมแม่หมอคิดว่ามันมันไม่ค่อยเหนื่อยนะทุกคน แต่ว่าไอ้ตรงไอ้ตอนที่เพิ่งขึ้นมาเสร็จใหม่ๆอะค่ะทุกคนมันเหนื่อยเนาะ นี่เดินลงแล้วนะคะ มึนหัวกันหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ